สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็จริงๆก็อัดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะฮะก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ว่า Zeraora เนี่ยหาสติ๊กเกอร์ มาสเตอร์ฟรีจากไหนนะครับนี่ให้ดูก่อน นะครับมันทำร่าง master ได้นะครับผมนะฮะ ก็อ่ะผมมีอยู่ 6 อันนะครับผมนะฮะ Zeraora ใช้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวปลดล็อกก่อนนะครับแล้วก็เข้ามาที่ ทำ master ครับผม Zeraora ครับใช้ทั้งหมด 200 นะครับผมสำหรับ Zeraora นะฮะก็เงื่อนไขก็แค่เลเวลบวกเนี่ยรวม 25 ครับผมแล้วก็ความสนิทเนี่ย 90 นะครับแล้วต้องเป็นร่างแฟลชด้วยครับผมนะครับประมาณนี้นะครับมาวิธีหาฟรีนะครับผมเข้าไปที่ทีมนะครับผมนะฮะก็คือไอ้ตรง Union นั่นแหละนะครับอ่ะเข้ามาที่ร้านค้า Union นะครับผมแล้วเข้ามาที่ร้านค้าบ้านเลี้ยงนะครับผมนี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์มาสเตอร์ของ Zeraora ใช้ 1,000 เหรียญ F ในการซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จริงๆเราจะรีก็ได้นะแต่ว่าไม่แนะนำให้รีผมอยากจะได้ตัวเทพต้องใจเย็นนะครับผมนะเหรียญ F นะครับผมมีอยู่ 7,000 นะครับถ้าอยากรู้ว่าเหรียญ F หาจากไหนนะครับตามผมมานะครับมาที่บ้านเลี้ยง Union นี่เลยนะครับตรงนี้มันจะเป็นฟาร์มนะครับที่เอาไว้เลี้ยงโปเกมอนใช่ไหมนะครับเราก็สามารถเอาขนมเนี่ยมาใส่ให้โปเกมอนได้นะครับผมนะฮะแล้วก็มันจะมีรายได้บ้านเลี้ยงด้วยครับนี่ครับผมเหรียญ F เราหาจากตรงนี้นะครับมันจะได้เหรียญ F ได้ขนมแล้วก็ได้เพชรด้วยนะแต่ว่าส่วนมากจะเอาเหรียญ F มาเนาะนะครับกดรับมานะครับผมเรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับกดรับมานะครับผมนะฮะคือมันจะให้เราจัดรั้วโปเกมอนเนาะนะครับแต่หลักๆแล้วเราเข้ามานี้เพื่อที่จะเอาเหรียญ F ไปอัพนั่นเองนะครับแล้วถามว่าพวกโปเกมอนตัวนั้นหามาจากไหนอ่ะมันเป็นไข่ที่เราจะไว้ฟักนะครับผมถ้าหลายๆคนผมคิดว่าก็น่าจะรู้นะเข้ามาที่การจับโปเกมอนเลยนะครับมันจะมีโอกาสได้ไข่ด้วยนะถ้าเรา กดจับเนี่ยเห็นไหมถ้าเราได้รับไข่เราก็สามารถไปฟักข้างในนั้นได้เนาะนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ไงได้แล้วสีเขียวนะแต่ว่าถ้าให้ดีสุดก็น่าจะเป็นสีทองนะไข่สีทองเนี่ยเป็นโปเกมอนที่สถานะดีสุดนะครับผมนะฮะก็พยายามหาสีทองมาให้ได้นะครับผมเอ้ยมีเลจิล็อกด้วยว่ะนะครับแต่เรามีแล้วนะตอนนี้ก็พยายามเก็บนะเดี๋ยวเผื่อในอนาคตโปเกมอนได้ดีไหมจับเดี๋ยวไม่มีให้จับอีกนะครับผมยิ่งน้อยๆอยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการหาสติ๊กเกอร์มาสเตอร์ของ Zeraora นะครับถ้าเราจะเย็นค่อยๆเก็บไปก็ได้นะบวกกับการที่เราแบบว่าไปหาจากกิจกรรมมาก็ได้นะแล้วก็เอามารวมกันให้ถึง200นะครับถ้าใครอยากได้มันเร็วๆนะครับผมนะฮะก็รอจากกิจกรรมไอ้ที่มันจะมีกิจกรรมแรกอ่ะเนี่ยกิจกรรมแรกแบบนี้นะครับมันจะมีสติ๊กเกอร์มาสเตอร์มาให้เราก็เก็บฟักทองเพื่อแลกตัวมันแค่นั้นเองนะครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับถ้ามันมาก็แลกนะครับแล้วก็มาเก็บไว้รวมไว้แค่ตัวหนึ่งนะครับพยายามเอาตัวเดียวให้ได้ก่อนอย่าโลภมากเอาหลายตัวนะครับแบบบางคนเนี่ยแลกสติ๊กเกอร์มาแม่งเต็มกระเป๋าเลยนะครับไม่ได้สักตัวนะครับค่อยๆแลกไปเนี่ยอันนี้ผมก็เคยเผลอไปแล้วอันนี้ก็คือแจกฟรีนะอันนี้คือกดผิดแลกอันนี้คือแจกฟรีนะครับอันนี้คือได้มาจาก ยูเนียนนั่นแหละนะ อันนี้คือแลกมานะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปเนาะนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ต้องขอลาเหมือนชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะ บ๊ายบาย